ความนี้ อาจพูดว่าติดกันที หรืออาจตามงอกระชา ตัดสินใจแล้วถึงน้ำตาแอ ก็บอกคือลา เมื่อมองอยู่สองข้างทาง ด้วยใจหวังอามีสิทธิ์โบ ลา เสียเพลงกูว่าดี ต้องลองกระแสมากก็ต้องลองนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อรักน้อยๆแต่รักนานๆ นี่แหละพี่น้องชีวิตศิลปิน ว้าสิบเห็นพวกดนตรีแล้วนักร้องก็รับหลายขึ้นหลายขึ้น นักร้องเดือนปีนี้ได้สิบห้าคนแล้ว บอกเพิ่นว่าอันคอยเสียวงเด้อจะภาพจ้างโลดบอกกันผู้ใหญ่บ้านพี่ได้มากกว่ามากกับกูก็บ่จ้างพนัง ก็เลยได้ร้องเพลงเฮ็ดจังไหนวาสนาเขามันเป็นนักร้องนะเขาเป็นนักเบาขอบพระคุณเด้อ อ้าวฟังเราก็อย่าลืมเรียกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลงโสจอปีหน้าบัดนี้ ใครพบเห็นพวงกุญแจ มอไซค์ ลีด มอไซค์ลีดบอก มอไซค์ลีดหนึ่งสองห้าสีม่วงส่งคืนตู้ขายบัตรด้วยนะครับ มาเบิ่งคอนเสิร์ตกับมะยาน้ำบาดน้ำเมี่ยงเขา จะเป็นพกสติสต่างน้ำนอ พกน้ำเหล่าตะยามาสติพกน้ำเนีย ยัดใส่หมองหำไม่ยามันเสียน่ะกุญแจนั่นนะ พกกุญแจมอไซค์ลีดหนึ่งสองห้าสีม่วงส่งคืนตู้ขายบัตรด้วยนะครับเออเอา อีกผู้ใด หน้าเวทีนะครับผมขอความร่วมมือมือนี้เขามีกลุ่มปีดเด้อผู้ใดไล่สดขออนุญาตปิดไล่สดซะก่อนเอาไปเอาเงินก่อนเถอะนะ เห็นเห็นตัวพวกเจ้าของเนาะขอเสียงคนอยู่สอดแจ้งนะครับ อย่าเป่าเมื่อเลิกการแสดงคอยเหลืออีกเครื่องนึงเผื่อรถสิบล้อคันหนึ่งคนออกมา อะไรนะ ล่าคนมาล่ำโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมกินเหล้ายี่ห้อยังมากกว่าเมื่อเขาเจ็บไปเนี่ย ขอบคุณได้เด้อจะขึ้นรอแท้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมอ้าวอีกสักหน่อยสิขออนุญาตมอบผลงานเพลงดีๆจากผลงานเพลงหนึ่งครับพี่น้องเป็นผลงานเพลงเพื่อชีวิตผลงานเพลงนี้สร้างสรรค์ขึ้นมาย้อนว่าโอ้ยคิดถึงเจ้าของพี่น้องคือซ่องมาจบเราเห็นเจ้าของกันเลยว่าให้อาจารย์ตั้มนะครับเล่นนะครับผม เอาไปเอาเงินก็เสือนะก็ลอกแม่งกับพี่ ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆอืม เอาอย่างไรเอาเนาะเอามาไม่ต้องถามก็ได้ดอก ขอบคุณนะครับ ทำอย่างไรก็ได้ในเมื่อคุณหลงคนซื้อเข้ามาแล้วร้อยสี่สิบบาท ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆเอาอย่าเป่าให้เงินมาให้ข่อยรอเพลงก่อน คณะธิดาข่อย มาแล้ว เอา ผลงานเพลงนี้มอบจากชีวิตจริงครับพี่น้องสถานีแห่งนี้คือสถานีความฝันและนี่คือสถานีความฝันจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ เป็นสถานีแห่งนี้ ค่อยเป็น รถไฟขับเคลื่อน ส่งความฝันให้ลูกให้หลานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้มีอาชีพต่อไปครับ ครับ ถ้าเปรียบเราเหมือนดังสถานี ก็คงเป็นสถานีความฝัน ที่ต้องผ่านความหนามความกดดันสร้างดาวสร้างฝัน ให้คนมากมาย ใครเรา จะรู้เบื้องหลัง บางครั้งท้อใจ แอบนั่งร้องไห้ บางคนให้เด่น ให้ดังมั่งมีมากมาย แต่เราเจียนตาย ผูกตายกับโชคชะตา จะขายชีวิตวัยรุ่นให้การทำงาน และต้องเอาผ่านความน้ำความหา เหนื่อยขอไม่ให้ใครเห็นแม้เพียงน้ำตา ภาระ ตา ก็ต้องทนไว้ ต้องกลับมือ ทนยืนบนความเดียวดาย ใครจะเข้าใจ คนอยู่เบื้องหลังอย่างเรา คนเบื้องหลังครับพี่น้อง ผู้สร้างผู้ผลิต คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของศิลปินหลายๆท่านครับ เป็นที่พักพิงหัวใจ ส่งถึงเส้นชัย ให้ใครที่อยากเป็นดาว แต่เราเองยังมีบาดแผลความเหงา ดังหนังเรื่องเศร้า ที่เรากับน้ำตา ใจ สถานีแห่งนี้ยังอยู่ที่เดิม ผู้โดยสารแล้วผู้โดยสารเรา ไปสถานีต่อไป สถานีกับตรงห่างขึ้นสุดครับพี่น้อง ที่หน้าที่ส่งผู้โดยสารไปปลายทางจุดมุ่งหมายของเขา จะขายชีวิตวัยรุ่นให้การทำงาน และต้องเอาผ่านความน้ำ เหตุขอไม่ให้ใครเห็นแม้เพียงน้ำตา ภาระต่างๆจะต้องทนไว้ ต้องกลับมือ คนคือคนเฝ้าเดียวดาย ใครจะเข้าใจ คนอยู่เบื้องหลังอย่างเรา คนอยู่เบื้องหลังอย่างเรามีแต่ความภูมิใจ ศิลปินเด็กเล็กรุ่นโตมีชื่อเสียง เป็นที่พักพิงหัวใจ ส่งถึงเส้นชัย ให้ใครที่อยากเป็นดาว แต่เราเอง ยังมีบาดแผลความเหงา ดังหนังเรื่องเศร้า ที่เล่ากับน้ำตา ใจ ดังหนังเรื่องเศร้าที่เล่ากับน้ำตาใจครับพี่น้อง เออเฮาเออจังสี่ล่ะเฮามันเขาเอิ้นหยังก็พ่อห้างหรือพ่อหมายเขาเอิ้นรู้ภาษาบ้านเฮา พ่อห้างหรือเนาะบ้านหมายเนาะแต่ฝ่าว่าหมายมันสิออกข้าวอีกอืมแต่นี่ก็ข้าวแบบผู้ใหญ่พี่แลนด์เนี่ยเปิดมาเห็นขนาดแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ป้ามันจ้างก็ออกโทรทัศน์บ่ได้จ้างได้เพิ่นออกเอง บ่บ่ได้ มันใหญ่เนี่ยหัวมันใหญ่ หัวใหญ่มาได้กับมาใจเขาไม่ได้บอกแม่เอ๋ย ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมากครับ ชลบุรีโอ้คุณแม่จากชลบุรีสวัสดีแฟนคลับมาจากประเทศญี่ปุ่นน้ำเด้อมาจากประเทศเมืองฝรั่งนอกบอกนอกเวสวีเดนต่างๆหลายๆประเทศครับพี่น้องมือนี้เอ้านอกจากพี่บ้านฟินแลนด์แล้วมือนี้คนรอที่สุดในงานแล้วก็ยังขาดคนที่สวย ที่สุดในงาน นะครับผู้ใดล่ะพี่น้องสิเปิดตัวผู้ใดเนี่ย ผู้ใดครับผม จังสันเหลียวโชคชะตาฟ้าลิขิตไผสิพิหูเนาะพี่น้องเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับบนโลกใบนี้นะครับผมส่งต่อผลงานเพลงนี้กับผู้หญิงคนนี้ครับผมที่สวยที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ
จะบอกว่า รักเธอจะซึ้ง หรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจ เก็บเอาไว้ ไม่กล้าบอก เธอ
คิดเรื่องตอนยืนนานอยากกระซิบเธอด้วยคำพูดเดียว ที่มันแทรกและซึ้งอยู่ในหัวใจ ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจ โปรดจงได้เอ่ยคำ
เพียงแค่คำคำนี้อยากย้ำเหลือเกินให้เธอได้รู้ เมื่อลองคิดดู ก็อยู่เพียงแค่ใจ ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจโปรดจงได้ เอ่ยคำ
เธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังค้างใจ จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ
จะบอกว่ารักเธอจะซึ้ง หรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ เพียงแค่คำคำนี้ อยากเย็นเหลือเกินให้เธอได้รู้ เมื่อลองคิดดู ก็อยู่เพียงแค่ใจ ได้แต่รอแต่ร แล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจโปรดจงได้เอ่ยคำ
ว่ารัก เธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากจะรู้ ที่มันยังค้างใจ จะบอ